สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Entertain กับลูกปลา10โปรไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแวดวงของวงการบันเทิงนะคะ ดารานางแบบมาฝากคุณผู้ชมให้ได้อัปเดตกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะจะมีงานอะไรมาฝากคุณผู้ชมได้อัปเดตก่อนใครบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม เผยความสำเร็จของการดำเนินงานในหลักสูตรกิจกรรม พัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมต้นแบบอัจฉริยะ จีเนียส อะคาเดมี่ ซีซั่น 3 เฟ้นหาอัจฉริยะทางธุรกิจวิถีใหม่ และเสริมความแข็งแกร่งในการสร้างธุรกิจ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนช่วยยกระดับผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในภาคเกษตรอุตสาหกรรม 180 ราย ภายใต้แนวคิด ปั้นฝันสู่ผู้ประกอบการอัจฉริยะ โดยมีอัจฉริยะโค้ชทางธุรกิจชั้นนำของเมืองไทย มาร่วมถ่ายทอดความรู้เชิงลึกอย่างเข้มข้น เพื่อการต่อยอดแบรนด์สินค้าภาคเกษตรสู่สากล โดยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 100 ล้านบาทเลยค่ะ
ครับ Genius Academy เป็นโครงการที่เราเน้นผู้ประกอบการที่มี potential สูงที่เราเรียกว่าผู้ประกอบการอัจฉริยะ แล้วก็เน้นโค้ชที่มีสมรรถนะสูงมากๆที่เราเรียกว่าโค้ชอัจฉริยะ ในการพัฒนาธุรกิจนะครับให้เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะเป็นสมัยใหม่ และเหมาะกับสถานการณ์ของยุคปัจจุบันมากที่สุด ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีผู้สมัครเข้ามาถึงประมาณ 600 ท่านนะครับ ก็ได้คัดกรองเราจนกระทั่งจบหลักสูตรออกมาตอนนี้มีอยู่ที่ประมาณ 160 ท่าน ซึ่งทั้งหมดใน 160 ท่านนี้เราก็จะมีรางวัลให้กับผู้ประกอบการ 10 ท่านนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดรวมทั้ง The Best of the Best อีก 3 ท่าน ซึ่งผู้ประกอบการทุกรายที่ผ่านโครงการนี้จะมีคอนเซปต์ของการทุบสร้างและไปต่อ ซึ่งก็หมายความว่ามีการรื้อธุรกิจเพื่อให้มีความเหมาะสมกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากทั้งเรื่องของโควิดทั้งเรื่อง New Normal ต่างๆ ในการประกอบธุรกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ประสบความสำเร็จในวันนี้เนี่ยเราก็ประเมินว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ทุกรายที่เข้ามาในโครงการนี้จะมี ระบบเศรษฐกิจที่ดีขึ้นธุรกิจที่ดีขึ้นอย่างน้อย 10% ซึ่งคิดเป็นตัวเลขหยาบๆก็100กว่าล้านนะครับสำหรับธุรกิจประมาณ 160-180 รายตรงนี้ครับก็ต้องเรียนว่าปีนี้ถ้าโครงการนี้เน้นที่เกษตรอุตสาหกรรมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของ network ของเกษตรกรอุตสาหกรรมอาหารการแปรรูปเกษตรต่างๆเพราะเราก็ทางรัฐบาลก็เล็งเห็นแล้วนะครับว่าในการพัฒนาประเทศไทยให้เดินต่อไปเนี่ยคงไม่ได้สามารถจะพึ่งเรื่องของการจ้างงานในอุตสาหกรรมทั่วๆไปได้แต่ว่าจะเป็นการที่ดึงจุดแข็งจากภายในของ ระบบเศรษฐกิจของไทยเองซึ่งมาจากภาคเกษตรขึ้นมาซึ่งการที่จะเป็น เกษตรที่ดีนะครับคงอาจจะไม่ใช่แค่คำว่าเกษตรกร แต่ต้องมีคำว่าเป็นนักธุรกิจเกษตร ซึ่งสิ่งที่ Genius Academy ทำก็คือจะพัฒนานักธุรกิจเกษตรที่เป็นอัจฉริยะยุคใหม่ที่ดีที่สุดนะครับ เรื่องของการแปรรูปก็คงไม่ใช่แปรรูปเฉยๆ แต่จะต้องมีศาสตร์ของอุตสาหกรรม เข้ามาอยู่ในการบริหารจัดการของระบบธุรกิจที่เป็นธุรกิจเกษตรนี้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำนะครับตั้งแต่การใช้เครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรสมัยใหม่เรื่องกับการบริหารจัดการฟาร์มที่มีการทำ risk management มีการบริหารจัดการ supply demand ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการควบคุมมาตรฐานของการปลูกของการผลิตทั้งหมดในครบวงจรนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้ innovation เรื่องการทำนวัตกรรม ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำ product หรือว่าบริการให้มีความน่าสนใจ มีธุรกิจ มีรูปแบบธุรกิจ business model ที่มีความน่าสนใจ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่านักธุรกิจเกษตรอัจฉริยะ ซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Genius Academy ในปีนี้ครับ
ขอฝากว่าจริงๆต้องขอบอกเรียนว่าผู้ประกอบการของโครงการนี้ค่ะก็ยินดีที่จะให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะและจริงๆอ่ะโครงการนี้ก็จะมีโครงการต่อๆไปในซีซั่นต่อๆไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับงานอีเวนต์ดีๆ ที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะติดตามได้ก่อนใครนะคะ ทางรายการ IPM Entertain ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ